อย่ายิงมั่วดิเปลืองลูก ยิงกูไว้สัตว์
ต่อ
ใครยิงกู บินดูหลังนะบิน
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเหรอน็อตหลังมา
เฮ้ยมาต่อเลยดิเฮ้ยเดี๋ยว
Man down. Man down.
มอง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 
มาแล้ว สองสอง
บินใจเย็น
ล่างอ่ะล่าง
เดี๋ยวไปดิโหเลือดก็เยอะไอ้เหี้ยไม่นำกู
ไอสัตว์มันเจ็บสองอ่ะเอาอีนึงไอ้น็อตไม่ออกมาช่วยกูเลยเร็ว
ไอ้เหี้ยเบลลูกหมดอีกชิบหาย
ไอ้เหี้ยน็อตอยู่ในโมงไอสัตว์มันแอบอยู่
รับทราบพ่อมึงเชื่อแต่ตัว
โอ้มึงมาดูไอสัตว์มึงมาดูมันมุดอยู่หลังกล่องเนี่ยไอสัตว์
วางเบิดแม่ง
อย่าน่าเกลียดไอสัตว์ ไอ้เหี้ยน็อตเลือดห้าสามเนี่ยใจใจก็มา นี่ไงไอ้ด้าก็เจ็บ
ฮะ
กลางเลยเฮ้ย น็อตมันอยู่กอง
อุ้ย
ไอ้น็อตตายไอ้สัตว์ ว่าแล้ว มึงไม่น่าไปรีบยิงมันเลย
ชัยชนะ
กูกระสุนมีเว้ยกูแฟร์ไง
ใช่ใช่ใช่
ตัดไป
เฮ้ยใครเล่นปืนเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยบนเยอะช่วยหน่อยบนเยอะบนเยอะ โอ้โหไอ้เหี้ยกลางสองสามตัวไอ้บินเจ็บแล้ว ทีมเรามันไม่
ถอยถอยถอย ถอยถอย
โอ้
เฮ้ยเกิดเรามา
เฮ้ยไหนวะ
ใจเย็น
นันงงนันงง
อย่าวิ่งกันมั่วดิ
เอะไว้เดี๋ยวกูบอกรอมัน เอะมึงอยู่บนทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย มาแล้วมาแล้วเอมาแล้วไอ้บินมาแล้วเอ
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
หลังไอ้เอหลัง
เหลาเหลาเหลา
โอ้ยโคตรยาวเลยสัส
ลงตีนนะบอกตรง เล่นเหี้ยกันวะเนี่ย
นั่นดิ
แต่ฮาดิ
โอ้โหกลางเยอะไอ้เหี้ยกลางเยอะถอยเลยเอโคตรเยอะ
ต้องเอามันให้ตาย
ตายสัตว์
ช่วยกูด้วย
โหยอินซ่าโหกลางบานเลยเหลืออะไรอ่ะ
เฮ้ยลูกหมด
เออมันไม่ไปด้วยกันที่มันต่างคนต่างไปสัตว์ตายเลยแม่งอยู่ด้วยกันสี่ห้าตัวตลอดเลยสัตว์
อย่างนี้มาเป็นแก๊งมึงอ่ะโถ
นี่มึงแก๊งกู
ไปด้วยกัน
มันดูทีมกูไปคนสองคนเนี้ยไอ้เหี้ย
มี
ไม่มีกระบองดีกว่ากระบองดีกว่า
มันมีไม่ทุบ
เฮ้ยซ้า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 ย
เจอแล้ว
อะไรหัวสั่นไอ้สัตว์
โอ้ยสัตว์ไอพี่กูหกไอ้เหี้ยไปล่างล่างล่าง
เหลอ
โอ้
โอ้โหโดนเหลา
thank you กลาง
จัดเลยจัดเลย
โอ้ยเหี้ยไอการเจ็บ
เฮียเออยู่เกิดไอ้สัตว์
ใครอยู่เกิดเออยู่เบียง
เบียงคุยเลย
เอ็มอยู่บ่อไหมเนี่ยมาแล้ววะเสียงมาเนี่ยเนี่ยเอยิงมาดิ <laughs> ยิงลม <laughs> เสียงมากันเอมันมาแล้วหลังมึงอ่ะ
ไอสัตว์เอ
บอกแล้ว
กลางกลางกลางบินไปกลางแล้ว
เกิดแล้วเกิดแล้วแล้ว
บินกลาง
หมาเอมาตัวแล้วเอหมอไว้หมอไว้
มันเนียนไอสัตว์มันหนีแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วสองตัวเลยเออุ้ยอุ้ยโดนโดน
ต้องไปอีกทางนึงหัวแตก
โอ้ยโดนใจ
เอพีกูเก้าไอ้สัตว์
โอ้โหเหี้ยขึ้นเบียงคนที่เหี้ยเลยขึ้นเบียง
ยิงเน้นๆนะ
เดี๋ยวเขาอยู่กันสองสามตัว
อินถอยอินอินถอย
ถอยไม่ได้แล้วบุกอย่างเดียว
น็อตลงดิ
ชื่ออัดไม่ใช่เหรอ
ไอ้การคนละฝั่ง
น็อตล่างดีครับ
โอ้ยไอ้ไอ้บินเจ็บแล้ว โอ้ยอเล็กตายโดนเบียง <laughs> เบียงสองตัวไอ้สัตว์
มีซากมีซากมีซาก
เดี๋ยวเบียร์ให้หมด
ยุ่งฮะอเล็กสุดหมด
เนียนเนียนไอ้สัส
เอมันลงมาแล้วเอ <laughs> เฮ้ยมาว่ะเอ อ๋อเล็ก
มีไว้กันมึงผ่านมันอ่ะ
ฮะ
งงอ่ะดิ
ไม่งงหรอไอสัตว์เดี๋ยวก็เจอ ตามตามกันไปพวกเราอ่ะ
ไอ้การมึงตามมากูดิเฮีย ไอ้เบียงเบียงเบียง
เมียงเฮียอะไร
มันมาแล้วไอ้สัตว์ เอลงเร็วเอ
ยืนสองคนไม่เป็นไรหรอก
มาแล้วเอมาแล้วอเล็กโดน <laughs> มันเพิ่งฆ่าบ่อไปสัตว์เออขึ้นบนไปเลยมึงอะอย่าอย่ามันเดินมาทางนี้มันไม่ดี ขึ้นบนไปเลยเออ เ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูได้
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ผ่านแล้วมึง
มีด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 
ไม่มีดไม่มีด
หมดแล้วกู
วางระเบิดไปแล้ว
ใจเย็นดิอิน ว่ามันแห่บน อุ้ยระเบิดใครไอ้สัตว์
โอ้โห
ระเบิดใครวะ
Man down. Man down.
โคตรเกรียนเลย ใครเกรียนระเบิดวะ มอนมาหากูดิ
มึงโดนยิงแล้ว โอ้ยโอ้โหข้างล่างเต็มเลยการมึงตาย
ไอ้สัตว์เอ้ย บอกแล้วให้ขึ้นมาหากูไม่เชื่อแต่แรก
เบียร์ศูนย์หมดไอ้สัตว์
ไอ้กลางเยียงกลางเยียง ไอ้ต้องตายอินอย่าไปบวกนะเสียเปรียบนะ เราแอบดิ
อย่ายิงเลยเชื่อกูดิ
เราแอบล่อมันมึง
ไกลขนาดนั้นไอ้เหี้ย
อินไอ้ต้องโดนแล้วอิน
มอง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 
ต้องแม็กหมดนะ
อินฟันอินฟันฟัน
ไอ้อินแม็กหมด
เฮ้ยไม่ตายดังเต้น
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ทีเก้าแล้ว รับทราบ
เนี่ยมึงมาตามกูมาให้หมดตรงเนี้ย
มึงก็มากับพวกกูสิ
เนี่ย
ว่าขึ้นเบียงไอ้สัตว์
Man down. Man
โอ้โหแล้วทำเฮียอะไรของตัวนั้นอ่ะโอ้โหอ้อมไปไหนอ่ะ ตายแล้วไอ้บินอ่ะ
เออช่วยกูด้วย
เอ็ม
โอ้
ใคร
หมดอีกเหี้ย
เอ็มไปไหน
เอใครอ่ะ
ซากซากซาก
มันเดินอ้อมเข้าเกิดเลยอ่ะเช่
เนี่ยซาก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 เออ
บินเหลืออะไรบิน
ทีมของคุณพ่าย
สี่หก
อะไรนะ
สี่หก
สี่หกเลยเหรอ เยอะจังวะ
มึงเชื่อกูดิ ตา ไอ้สัส รอรอเรา บินแม่งก็ชอบไปคนเดียวบอกไม่ฟัง เฮ้ยช่วยกูดิ
โอ้ย
โดนตะปบพวกมึงโดนตะปบครับ โดนตะปบพวกมึงโดน
แม่งยาวมันเหี้ย มาช่วย
คนเดียวไงคนเดียว
บินล่อไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอตัดฟ้าไม่ตาย
มึงโดนอเล็กยิงได้ไง
เอออเล็กทำดีอเล็ก
รถรถ
สวย
เบียงเบียงอยู่ใต้เบียง
รถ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  รถ
นั่นๆกล่องกล่องหน้าเกิดอ่ะ
อินมันอยู่รถ
เดี๋ยวเปรี้ยวเล็ก
อินรีบไป
เล็กหมดว่ะ
เอ็น
อินรีบไปอิน อินไปขวาไปยาวลึกอินยาวลึก
ผม ผมว่าเอ้ย
อินยาวลึก
มีเปล่ามีเปล่าสองหนึ่ง
ไม่ไม่ทีมกูเสียเปรียบทีมกูมีลูกไอ้สัตว์พวกกูใช้ลูกไม่เปลือง
ไม่ได้
ของคุณพ่ายแพ้
ก็ต้องรู้จักบริหารลูกปืนไอ้สัตว์ไม่ใช่ยิงมั่ว
ไอ้ไอ้จริงไอ้สัตว์ เชื่อกูเถอะไอ้จริง
คว้างระเบิดไปแล้ว คว้างระเบิดไปแล้ว
เฮ้ยกูเจ็บไอ้สัตว์เอ้ยแทบตาย
ถอยถอย
คว้างระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
อุ้ยกันไม่ตายเหี้ย
ของกิ้ว
โอ้ยเท่ปิงว่า
ช่วยแล้วจ้ะ เกิดมัน
เอ็มอยู่เกิดทำไมอ่ะ
คว้างระเบิดไปแล้ว
เฮ้ยปิงยิงยิง
ไอ้เหี้ยกันซากอ่ะ
ไอ้สากเว้ย
ร้องไม่ซากเจ็บหนักไอ้สัตว์
เอเหลือกี่บิน
ยิงเดียว
ท้ายแล้วเนี่ย
เอาบิ๊กดีมเข้าแคนหน่อย
เจ็บแล้ว
ลองเจ็บเลือดแปดสิบ
เติมอะไรเติมอะไร
หนึ่งหนึ่ง
กันซ่ากันซ่ายิงกันก่อน
เจ็ดหน่อยดิมาหนึ่งเจ็ดหน่อย
โอ้โห
เหลืออะไรไว้กัน
เหลือแปดสิบไอ้สัส
ลองแปดสิบ